บนด้วยนะครับตะกี้ลืมไปเลยพี่ๆหลายๆคนอยู่ข้างบนอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่เป็นใคร มันเป็นใครกัน คือ Kacha นะครับจาก เอ เอฟ แปด นะครับผม ที่เราเงียบไปไม่ใช่อะไรเราแอบเหลกคิวเพลงอยู่ เราฟังเพลงพี่นัทศักดาธรมาได้หนึ่งเพลงเราก็มีมาฝากกันอีกหนึ่งเพลง เดากันได้ไหมเพลงอะไร ทำไมรู้อ่ะ ฮะ อะไรนะเพราะเราร้องได้แค่นี้เหรอ อ่านมาแล้วได้เดี๋ยวไปฟังเพลงดับไฟด้วยน้ำมันที่ทุกคนอ่านโพยมาแล้วพร้อมๆกัน หลายๆคนสงสัยว่าวันนี้ Kacha จะดำน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกัน เพลงอะไรฮะ
หยุดมาถามคำถามที่เธอแสดงอย่าทำถ้าเธอเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานๆที่ล้วนก็มีเยื่อใย หยุดมาถามได้ไหมว่าฉันเป็นไงหยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ถึงฉันเกือบจะตาย บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
ท่อนต่อไปร้องไงนะ ไม่รู้เอาแล้ว ตายแล้ว Kacha ทำไงดี
หยุดบอกฉันได้ไหม ว่าถึงยังไงก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำร้ายใจ เธอไม่รักก็รู้ก็รู้กันดีไม่มีอะไรชดเชยมันได้หยุดถ้อยคำอ่อนหวาน ที่ล้วนแต่บาดใจ
เงียบเป็นแถวเลยร้องไม่ได้ใช่ไหม
มันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
พี่นัทศักดาธรมาด้วยเหรอ ใช่
หยุดเลยแค่ร้อนหวาน
รอบสุดท้ายนะครับพร้อมๆกัน
บอกเลยว่าความสงสาร ราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไป ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยังเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป ปล่อยไหม จริงเหรอ
ขอบคุณครับ